ไลฟ์โซกับเดอะมอลล์เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีใจนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เราได้เจอกับเพื่อนๆพี่น้องๆในวงการ แล้วก็ได้เห็นการปรับโฉมใหม่นะคะ ของ TheMallLifestoreBangkapi ด้วย ก็ต้องบอกเลยว่า คือเป็นอีกหนึ่ง spot ที่ชาวบางกะปิจะต้องมาที่นี่อย่างแน่นอน
ชาวบางกะปิเป็นหมุดหมายใหม่
ชาวบางกะปิ ใช่เป็นหมุดหมายใหม่เลย คือแต่ว่าได้สวยมาก แล้วก็คือมีครบทุกอย่างที่ทุกคนจะต้องการแน่นอน
วันนี้ก็อลังการเปิดตัวมาก
สุดๆค่ะ เดี๋ยวเรามีแบบ red carpet ด้วยต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก
บอกแฟนๆแฟนๆที่อยากแบบมาที่นี่
ค่ะก็หวังว่าวันนี้ทุกคนนะคะ จะได้รับความสุขกลับไปเนาะก่อนที่เราจะส่งท้ายปีเก่านะคะต้อนรับปีใหม่ไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ กับโฉมใหม่จาก TheMallLifestoreBangkapi
มาปีหน้าเป็นไงบ้าง
ก็เจอกันแน่นอนค่ะ
เออ
อ่ะยังไงคะเนื้อแนวคือละครเรื่องใหม่
ใช่ค่ะ มีซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังต้องขออุบไว้ก่อนแต่เชื่อว่าปีหน้าได้เซอร์ไพรส์กันแน่นอนค่ะ
อืม เออ เพราะว่ามันเพราะว่าเซอร์ไพรส์
คือไฟเพราะจะพลิกจะ challenge ความสามารถของเฟิร์นอีกบทบาทเลยเหรอ
พลิกค่ะพลิกพลิกแบบพลิกมากจริงๆค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เฟิร์นคิดว่าแฟนๆก็น่าจะคาดไม่ถึงเหมือนกัน
แล้วเราเองต้องเตรียมตัวหนักแค่ไหนสำหรับโปรเจกต์ใหม่ปีนี้
ก็เตรียมตัวหนักมากค่ะ เพราะว่าก็ค่อนข้างไกลตัวพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่จาก คือก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ จะเรียกว่าที่เรียกว่ามันก็ค่อนข้างแบบ big surprise สำหรับเราแต่จริงๆตั้งแต่เราได้รับบทมาแล้วก็รู้ว่าจะต้องไป cast อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับการที่เราอยู่ตรงนี้มาพอสมควรแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่า บทน่าสนใจมากๆ เราก็เลยรับ cast แล้วก็โอเค ก็ได้มาก็รู้สึกว่า happy
คนเรารู้พระเอกนะคนเรารู้พระเอกเออ
หมด
<laughs> เออ ก็ต้องรอดูนะคะ
บ
ใช่แต่ก็
ทมันแซ่บเบอร์ไหนเราถึงต้อง challenge ตัวเองขนาดนั้น
คือแซ่บแค่ไหนเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยยังไม่เห็นแต่ว่าตัวสถานะของตัวละครหรือว่า character ของตัวละครนะคะมันจะพลิกไปจากเดิมเลยใช่ค่ะคิดว่าคนคาดไม่ถึงแน่นอน
อืม รอคอยเนาะ
ก็อยากให้ทุกคนรอคอยกันค่ะ ก็คิดว่าสักต้นปีหน้าก็น่าจะ
เปิดเผยกันแล้ว
เปิดเผยกันได้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
อึดอัดไหม อึดอัดไหม
ก็ ไม่อึดอัดหรอกแต่ว่าคนแค่รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เริ่มโปรเจกต์นี้มากกว่าค่ะใช่
พระเอกคือคนในช่องหรือคนนอกช่อง
เออยังบอกไม่ได้จริงๆค่ะ
ไว้ไม่ได้เนาะ
ช่วยหนูได้ไหมคะ <laughs> ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
ปอน เปิด
ใช่ใช่
อ่ะแต่ว่า ชีวิตเราส่วนตัวตอนนี้ก็แบบ success ไปทุกอย่างแล้วหลังเรียนจบปริญญาโทเป็นไงบ้างมีเป้าหมาย
ก็
อันงอกขึ้นมาหรือยัง
ยังค่ะก็จริงๆก็อยากกลับมารับงานตรงนี้ให้แบบเต็มที่มาลุยให้เต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าเออในปีนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจจะลุยแล้วก็อยากทำในสิ่งที่เราแบบอยากทำจริงๆอยากเล่นในเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออมัน challenge เราแล้วก็เหมาะกับเราในปีนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ว่ายังไม่อยากพักเรียนก่อนเนาะ
อาจจะเว้นไปอีกสักปีสองปีแต่ก็มีหมุดหมายว่าอาจจะเรียนอีกสักใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
โอ้ เล็งไว้แล้วเนาะ
เล็งไว้แล้วค่ะอาจจะอยากเรียน PhD
สายไหนจ๊ะ
อยากไปทางสายจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ใช่
ทำไมถึงเล็งจิตวิทยาไว้
จริงๆสนใจมาหลายปีแล้วค่ะแล้วก็จริงๆอยากตอนแรกก็กะว่าจะเปลี่ยนสายเลยแต่ก็รู้สึกว่าเอออยากทำตรงวิศวะให้สำเร็จก่อนแล้วก็เลย ก็เลย คิดว่าจิตวิทยาอยากเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าอีกสักพักน่าจะอยากไปเรียนรู้เพราะว่าเรารู้สึกว่าน่าจะได้ใช้กับสายงานของเรา
อุ๊ยแต่ว่าช่องวันกำลังจะมี วันที่12เนาะ
ค่ะ
เชิญชวนแฟนๆหน่อยดีไหม
เออได้ค่ะ
เออ
ก็วันที่ 12 นี้นะคะเรา แจกปฏิทินเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อืม
ก็จะบอกว่าปฏิทินปีนี้พิเศษมากๆนะคะสำหรับช่องวัน31นะคะที่อยากจะส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกคนนะคะอยากให้แฟนๆมาเจอกับพวกเรานะคะเหล่าศิลปินนะคะนักแสดงนะจากทางช่อง one31 นะคะก็จะมามอบความสุขไม่ได้แค่แจกปฏิทินเท่านั้นเรายังมีกิจกรรมอื่นๆมีโชว์พิเศษพิเศษนะคะจาก เหล่าศิลปินในสังกัดของเราด้วยนะคะก็มาร่วมมาจอยกันได้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะ
ที่ลานอีเดน
โอเคค่ะที่ลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยค่ะ
สองงานอะไรนะช่องวัน
12 โอเค
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะเฟิร์น